ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะเราก็มาพบกับช่อง NL nana กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ธีมวันนี้นะคะก็ obvious มาก คือเรามาในธีม Halloween นั่นเองนะคะ ก็ลุคที่เราจะแต่งในปีนี้คือเป็น Devil Angel นะคะ คือนางฟ้าปีศาจนั่นเอง นี่มีปีกด้วย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ ไปเลย ระหว่างที่แต่งหน้าไปนะคะ เรามีเรื่องจะเล่าให้ทุกคนฟังด้วยแหละ คือ plan ว่าเราอ่ะจะแต่งลุคนี้นะคะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว แต่ว่าเราอ่ะสั่งของทางอินเทอร์เน็ตไป แต่ว่าคือทางร้านอ่ะส่งมาให้ช้ามากๆ แล้วคือแบบเราสั่งชุดแล้วก็ปีกไปใช่ไหมคะ คือปีกอันนี้แหละ แล้วเขาก็แบบของเพิ่งมาส่งถึงเมื่อวานนะคะ ได้ของมาไม่ครบค่ะ คือเขาลืมส่งปีกมาด้วย เราก็เลยแจ้งเขาว่าเราอ่ะจำเป็นที่จะต้องรีบใช้วันนี้ เพราะว่าวันนี้เราต้องมาถ่ายงานนะคะ คือมาถ่าย tutorial นี้ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ต้องไปงานต่อ ทีเนี้ยทางร้านเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งให้เป็นวันนี้ ก็คือคุยกันตั้งแต่เมื่อคืน เขาก็แบบลีลา เขาบอกว่าคนส่งไม่ว่าง คนส่งสะดวกมาส่งบ่ายโมง อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็เลยบอกว่าโอเคเรารอได้ แต่แบบเราขอประมาณไม่เกินบ่ายสามได้ไหม เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใส่ถ่ายงานอะไรเงี้ย เขาก็โอเคอะไรเงี้ย แต่เรื่องค่าใช้จ่ายอะเราก็เข้าใจว่าทางร้านต้องเป็นคนรับผิดชอบ เพราะว่ามันเป็นความผิดของทางร้านที่เขาลืมส่งมาให้เราใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยเขาอ่ะก็ส่งของมาให้ ก็นัดกันบ่ายสาม แต่แบบกว่าจะมาถึงอะไรอย่างงี้จริงๆอ่ะ4 โมงอ่ะ 4 โมงครึ่งด้วยซ้ำอ่ะ แล้วคือเขาอ่ะก็ไม่ชำระ คือให้มาเก็บเงินปลายทาง เลยต้องจ่ายเองไป288 บาทนะคะ ก็รู้สึกแบบไม่ประทับใจกับร้านค้าแบบนี้มากๆเลย เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นความผิดเราอ่ะ คือดีว่าการที่แบบต่อให้เราบริการลูกค้า ลูกค้าจะพอใจหรือไม่พอใจ แต่ว่าเราอ่ะมีจิตใต้สำนึกของตัวเองว่าถ้าเราผิดอ่ะเราก็ต้องรับผิดชอบ ในส่วนที่เราผิดใช่ไหม แต่ว่าคนเนี้ยร้านเนี้ยทำให้เราเห็นถึงความ ไม่ professional แล้วก็เราก็จะไม่สั่งร้านนี้อีกแล้วนะคะ เราเป็นคนที่แบบซื้อง่ายมาก ไม่ต่อราคา ไม่อะไรทั้งนั้น คือวันนั้นที่กดซื้อคือแบบ วันนั้นก็ประทับใจตรงที่ร้านอ่ะ เขาตอบเร็วมาก คือกดซื้อไปตอนตีหนึ่ง แล้วร้านเขาก็แบบตอบรับอะไรดีทุกอย่างเลยนะ แต่พอถึงเวลาที่ต้องรับของของกลับมาไม่ครบอย่างเงี้ยทุกคน คือทุกคนเข้าใจเราปะ คือเราเซ็งมากเลยอะ ก็เท่ากับว่าปีกนี้นะ ซื้อมาในราคา 600อ่ะ ถ้าเรา plan จะแต่งตัว halloween ปีหน้านะคะ เราต้องซื้ออุปกรณ์ตั้งแต่ปีนี้เลยค่ะ เราจะได้ไม่พลาดนะคะ ในเรื่องต่างๆ prop อะไรอย่างงี้จะได้ไม่ขาดนะคะ คือวันนี้เราแบบลุ้นมากว่าแบบ prop จะมาทันไหม จะมาทันไหม เพราะเราแบบอยากจะถ่ายคลิปก่อนที่จะไปงาน ก็เลย ลุ้นสุดๆเลย แต่สุดท้ายก็คือทันนะคะ ก็เทคนิคที่เราแต่งหน้าในวันนี้นะคะ ก็จะไปเหมือน everyday makeup ของคลิปที่แล้วเลยที่เราได้ลงไป ก็คือเราก็จะลง ตาม step เดิมเลย ก็จะแต่งไปแบบเร็วๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไป vlogging party วันเกิดของ น้องสาวเราเองนะคะ เป็น party วันเกิดบวก halloween นะคะ หลังจากที่ฉีด setting spray ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อที่คิ้วเลย ตกใจปีกอะเมื่อกี้มันขยับอะ
Say what?
คือการแต่งหน้าก็ต้องใช้สมาธิสูงเหมือนกันนะคะเนี่ย ตรง step อายแชโดว์นะคะ เราก็จะใช้สีที่มันเข้มขึ้นมาจากเดิมอีกหนึ่ง step นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราอยู่ในที่มืดอะมันจะได้ยังพอเห็นอยู่บ้าง แล้วเราก็จะ contour มาถึงด้านในเปลือกตาเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มา contour ปากกันเลยค่ะ contour contour คือแบบ ทุกคนมีใครเป็นไหมอะแบบว่า เวลาไปงาน party อย่างเงี้ย คือเราจะชอบรีบแต่งหน้าก่อนเลยเพราะว่าไม่อยากให้แบบกระชั้นชิดเกินไป คือเวลาบางทีพอมันกระชั้นชิดเกินไปอะเราจะรู้สึกว่าเราแบบลืมแต่งนู่นลืมแต่งนี่อะไรเงี้ย ก็คือเราก็เลยจะแต่ง ล่วงหน้าเลยนะคะ มาถึง step สุดท้ายกันแล้วนะคะ เราจะมาเติมไฮไลท์ให้หน้ากัน ไฮไลท์ ที่เราเติมก็จะมีตรงปลายจมูก bridge of the nose นะคะ แล้วก็ โหนกแก้ม โหนกแก้มตรงนี้คือเน้นเยอะๆเลย เวลาถ่ายรูปออกมามันจะได้แบบพุ่ง แล้วมันจะสวยมากเลยในแฟลช คือบางทีแบบคนที่เขาเห็นเราแต่งหน้าแล้วคือเขาไม่ get อะว่าเราทาไฮไลท์ไปเพื่ออะไรแล้วคือเขาก็แบบ เออทำไมถึงต้องทาไฮไลท์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นผู้หญิงอะเราจะรู้กันดีว่ามันสวยมากเลยเวลาตอนเราถ่ายรูปนะคะ เราเปิดแฟลชแรงๆ โอเค เสร็จแล้วสำหรับลุคนี้นะคะ จะไปอยู่ที่ outfit ก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกับ outfit เลย สำหรับผมวันนี้นะคะกวางก็จะมัดเป็น ponytail นะคะ ขึ้นไปสองข้างแบบนี้เนื่องจากว่าจริงๆอะเราต้องการแบบเป็นเขา devil นะคะ แต่ว่าเราสั่งมาไม่ทันเราก็เลยใช้วิธีนี้นะคะ แทนไปก่อนก็คล้ายเขาอยู่เหมือนกันไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป vlog เจอคุณนายกับคุณกาเกลเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านคุณกาเกลเลยค่ะ
นี่นะคะ
กวางเองค่ะ
แต่งหน้า halloween นี่
แต่งหน้าให้เปียก
nana princess ค่ะ
หมู
ฮัลโหล
ฮัลโหล อันนี้นะคะก็ ขนตาเต็มแล้วแต่ว่ายังเต็มไม่พอก็เลยต้อง
เออติดอีก
อ๋ออันนี้คือต่อมาแล้ว
คือต่อมาอยู่แล้วด้วย
มางั้นเดี๋ยวมาเติม
แล้วก็รู้สึกว่าก็ตาเหลือหนึ่งชั้น
มือว่างเย็นนะแป๊บนึง
มันจะติดได้ป่ะพี่กวางแค่เจาะขนตาไปแล้วอะ
ได้แต่ว่าเวลาตอนเกลดึงอ่ะ มันจะเจ็บนิดนึง คือถ้ามันไปดึงขนตา
ที่ต่อใช่ปะ
ที่ต่อใช่ มันดึงอยู่แล้วแหละ
หรือ
เพราะว่าเวลาเราติดอ่ะ เราต้องติดให้มันชิดไง
ปังขึ้นเยอะ
ไหนดูความแตกต่าง
ต้องหันไปทางนี้
อุ้ยระวังหูดูความแตกต่างของข้างนี้กับข้างนี้นะคะ
อืม
อุ้ยคนละคนเลยคนละสัญชาติ
จริงคนละสัญชาติ
คุณเกลมาในธีมอะไรคะวันนี้
มาในธีม น่าจะรู้ๆกันอยู่เนาะ
อม แล้วคุณนายล่ะคะเจ้าของวันเกิดในวันนี้
เอา เดี๋ยวก่อนค่ะ ต้องหยิบ prop ก่อนค่ะ ดิฉันนะคะ ดิฉันจะมาล่าค่ะ
โอ้โห
อย่าเพิ่งรีบตายนะคะ เพราะว่าฉันเพิ่งเริ่ม
เมาคีล่าสัตว์
That's right. That's right.
แจก
Ladies and gentlemen, listen to me.
อันนี้
เออใช่เหมือนปีที่แล้วที่เราเอาอะไรนะ
อาวุธอาวุธ พี่กวางเอาแส้
เอาแส้ไปให้แกเอาโซ่เข้าไปก็ไม่ได้
เขายึดหมดเลยค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเจอเพื่อนๆแก๊งสัตว์ป่านะคะ วันนี้มาในธีมอะไรกันคะทุกคน
สัตว์ป่าค่ะ
สัตว์ป่า เดี๋ยวเราจะมี zookeeper นะคะ zookeeper รออยู่ด้านในแล้ว คุณพลอยลดา วันนี้มาในธีมอะไรคะเนี่ย โอ้โห ร้อนแรงมากผีเสื้อคุณเข ดูตาดูตาไหน อุ้ยไฟดับพอดีเลยอ่ะ
วัวมา
อุ้ยแม่วัว แม่วัว แม่วัว โอ้โห ไหนไหนคุณฟิวมาดาม อันนี้มาในธีมอะไรคะ แม่เสือสาว
ยังไงวัวก็ฆ่าทุกคน
โอ้โห
กลายเป็น zookeeper
Zookeeper แข่งกับคุณนายธีมอะไรคะ
เป็นวัวค่ะ
มาสู้กับคุณกาลาเกลเหรอคะ
วัวเนื้อ
ไหนไหนดูขนตาหน่อยสิ ที่บอกว่าสู้เขาได้เนี่ย
สู้ได้ค่ะ
โอ้โห
ยืนหนึ่งในประเทศไทย
ยืนหนึ่งในประเทศไทยจริงๆ